ก็ได้หลายตังค์นะ อยู่แค่จอดรถแล้วเรากลับใส่เหลากันนั้น
อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่จ๊ะ อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
88 88 ฉีดกี่เข็มแล้วครับ ฉีดกี่เข็มแล้ว
กี่เข็มแล้ว ฉีดยากี่เข็มแล้ว
วัคซีนนั้น
ฉีดวัคซีน
วัคซีน
สองเข็มแล้ว
เดี๋ยวนี้เอา 89 ไป
ฉีดกี่เข็มแล้ว ฉีดกี่เข็มแล้ว
8 89
ไปด้วยแล้ว ฉีดยาไหม
ครับ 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 ครับผม
ครับ ผู้ว่าถามว่าฉีดวัคซีนกี่เข็มแล้ว ผู้ว่าถามว่าฉีดวัคซีนกี่เข็มแล้ว ไม่ได้ยิน
สองเข็มเลยนะ
สองเข็มเลยใช่ไหม
สองเข็มเลยนะ ฉีดยา ฉีดยานี่
ทำการ
ไม่อยู่ อยู่เท่าไหร่หรอก
ยอด สุดยอด ชัดเจน
โยไปรอยว่าดอ
เก่ง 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 แกไม่ได้ยินอยู่
ไม่ได้รู้เลย
โอเค โอเค
ไม่ได้รู้ไง
นะพี่ เดี๋ยวฉีดที่บ้านนะ
ฉีดยาไหม
ฉีดไหม
ฉีดยาไหมนี่ฉีดยาไหม
ฉีดยาไหมนี่ ฉีดยาไหม
ฉีด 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 มาเลย เลยมาเลย
หมอมาเลย
ฉีดเลยนะ ฉีดเลยนะ
สั่งควรเลย
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ ที่ธานีใช่ไหม โอ้ ครับ ครับ
สองเข็ม
อ๋อ สองเข็ม
เข็ม 3 ที่ธานี
เข็ม 3
อ๋อ เข็มแล้ว เข็มแล้วใช่ไหม
กินข้าว กินข้าว
กินอะไรอ่ะ
กินยาแก้ปวดอะไร
ได้ครับ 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 กินยาพาราจ้ะ
ปวดได้
อ๋อ ไม่ใช่
เอาหนังให้หนิ่งๆ หนังหนิ่งๆ
นะ ทีเดียวนะครับ
ไม่ต้องเล่ ไม่ต้องเล่ นึกตัวเล็กไว้
ปรบมือหน่อย
เช็ดแล้วยาย เช็ดแล้ว
เล่นดู
ไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่
มันต้องพอดีแล้วแหละ
ไปไหนไม่แต่อยาก
ไม่เจ็บ
คุณหมอไหนคูปองนะคูปอง
คูปองชิงโชค
จับไปเลยจับ
ประธานอสม อสมขอประตูบ้าน เป็นท่านนายก
นายกนะ โอเคเอา ได้หรอก่อน โอเคเอาหมอเข้ามาหมอ เข้ามา
เก็บไว้ดีๆ
เอาเข้ามา ย่อ
โอเคค่ะ
ปีหน้าผู้ว่ามาแล้วเดี๋ยว
มาแล้วนะ โอเค
ค่ะ
ปีหน้าต้องได้เลย
หมอไปไหนหมอ
เชิญค่ะ
ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน ไป
ใหญ่ ครับต่ำหนึ่งช่องที่สบานหมดเลย อันนี้เตียงเลย
อ๋อค่ะ
พี่ก้อง
โอ้เก่งนะ
ลงผู้ปฏิบัติอยู่ไหม
ไม่เราตีนั่งตี
เออปาไปเลย
ยกปากไปเลย
ยกนิ้ว
มาถึงบ้านแล้ว
ยกนิ้ว
ยกนิ้ว
อ๋อให้นางแก่ๆยกแก่ๆได้จับมือกัน
เลย
เออผู้ว่าไอ้หลังใจแล้ว
ไม่ถือไม่ถือ
ยกแต่ถุงนี้ได้หนูก็
ได้
แต่ได้ไปไหนวันวันนั้นยกไปไหนเดินไปได้ นอนแต่ตรงนี้
ค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ให้บัตรชิงโชค
บัตรจิงโชค
บัตรชิงโชค
เจ้าร่ม
โชค
เนี่ย
เพื่อได้โทรทัศน์ตู้เย็น หลับเลยหลับเลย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 เอา
ใหญ่ใหญ่
ได้หลับเลย ดูดูแล่แล่แล่ดู ดูดูกล้องก่อนกล้องก่อน
อ๋อรุ่นแล้วรุ่นแล้ว
เปลี่ยน 93
แหลกลองแหลกลองช่วยอันนี้หน่อยซึ่งการแหลกลอง
93 ช่วยช่วยไปเอา
ได้เลยกล้องเลย
ช่วยไป
ยกนิ้วนะยกนิ้วนี้
ยกนิ้วกัน สุดยอด
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเค สุดยอด แล้วสวัสดีครับขอบคุณนะครับสุขภาพแข็งแรง